สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Decathlon Decathlon พระรามสองนะครับ ตรงข้าม เอส บี Design Square นะครับ เป็นสถานที่ สำหรับออก กำลังกายนะครับ มีคนมาใช้ การออกกำลังกายกันเยอะเลยนะฮะ ฟรีฮะ สำสอบถามแล้ว สอบถามแล้วว่าฟรี ลงทะเบียนออกกำลังกายได้ แล้วก็ข้างในก็จะมี มีจำหน่ายพวกอุปกรณ์ กีฬานะฮะ เข้าไปเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยนะฮะ ครับ โอ้โห สถานที่นี้ดีมากๆเลยฮะ อยู่พระรามสองฮะ อยู่พระรามสองตรงข้าม เอส บี Design Square ครับ ผมโตโต้ ณัฐนันท์ ก้าวเกรียงไกรรายงาน สวัสดีครับ สุดยอดจริงๆนะ จะบอกให้ เยี่ยมเลย ออกกำลังกายดี มีความสุข สถานที่ เหมือนบริการฟรี มาลงทะเบียนแล้วเล่นได้ครับ พระรามสองครับ พระรามสอง ลงทะเบียนแล้วเล่นได้ โอ้ เนี่ยมี ที่ จักรยาน มีเนินกระโดดด้วย โอ้โห เยี่ยมเลย นะครับ มีเนินกระโดด นี่วนวนให้ดูนะฮะ สถานที่ ก็พื้นที่ก็น่าน่าจะประมาณ สิบไร่ได้ฮะ ประมาณสิบไร่ นะครับ วนมาแล้วก็ ก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วฮะ อ๋อ ห้องน้ำอย่างดี ครับ ห้องน้ำอย่างดี สถานที่จอดรถ มอเตอร์ไซค์ อย่างดี การจัดสถานที่ โล่ง จอดรถได้ เยอะนะครับ อยู่ตรงข้ามดีไซน์สแควร์ ดีไซน์สแควร์พระรามสอง บางมด จอมทองกรุงเทพครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะวนเข้าไปนะครับ เออ เข้าไปถึงก็จะมีพวก อุปกรณ์ อุปกรณ์ จำหน่ายภายใน โอ้ ดีมากเลย ดีไซน์อุปกรณ์จำหน่ายภาย โอ้ ข้างในกว้างมากครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้นะครับ กระสอบ อื้อหือ <laughs> นี่โอ้ดีมาก อันนี้เบาหน่อยตัวนี้ นี่ มีสีแดงด้วย
ถ้าดูแล้วเห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่เราจะนำมาให้ท่านได้ดูต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราพบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Decathlon Decathlon Rama สองนะครับ ตรงข้าม เอส บี Design Square นะครับ